สมาคมธนาคารไทยได้มีการประสานธนาคารสมาชิกเพื่อเตรียมพร้อมดำเนินการรับโอนเงินเยียวยาประกันสังคมเข้าบัญชีธนาคารผ่านระบบพร้อมเพย์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้นายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ได้รับผลกระทบจากการถูกปิดกิจการตามประกาศคำสั่งของสบคโดยสำนักงานประกันสังคมหรือสปส.จะทำการโอนเงินให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ได้รับสิทธิ์ในวันที่ สี่ ถึง หก สิงหาคมนี้ เฉพาะ สิบ จังหวัด จำนวนผู้ประกันตนกว่า สองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น ราย ได้แก่ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรปราการ นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา สำหรับ สาม จังหวัดที่เหลือได้แก่ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี พระนครศรีอยุธยา จะแจ้งการโอนเงินให้ทราบอีกครั้งในภายหลัง ทั้งนี้นายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือนี้ ต้องเป็นผู้ได้สิทธิ์ตามคุณสมบัติและเงื่อนไข ซึ่งสปส.จะเปิดให้ตรวจสอบสิทธิ์บนเว็บไซต์ของสปส.โดยผู้ประกันตนที่มีบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนจะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีโดยอัตโนมัติ ไม่จำเป็นต้องติดต่อธนาคารเพื่อเปิดบัญชีใหม่หรือลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนใหม่